สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ tarot card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีกรกฎ Cancer ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายน ถึง 23 กรกฎาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ไพ่ที่ได้ The Star The Lovers ราชินีถือถ้วย 8 ดาบ 6 ไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้า 5 เหรียญ ราชาถือดาบ The Hermit เด็กถือถ้วย ช่วงนี้ค่อนข้างจะเป็นดาวเด่น ไปที่ไหนก็มีแต่คนรักคนชอบ หรือพื้นฐานที่เป็นคน ดูแล้วมีความน่าเอ็นดู หรือดูเป็นคนที่น่ารักจิตใจดี ก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าเป็นที่น่ารัก เป็นที่น่าเอ็นดู จะทำอะไรช่วงนี้ก็ดูดีไปหมด แต่บางทีอาจจะมีปัญหาก่อนเก่านี้มาแล้ว อย่างเช่นประเภททำอะไรก็ ค่อนข้างจะเสมอตัว ทำอะไรก็ปิดทองหลังพระตลอด แต่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ดีหน่อยที่ใครๆก็เห็นประโยชน์หรือเห็นคุณค่ามากยิ่งขึ้น การเรียนการศึกษา ช่วงนี้คะแนนค่อนข้างที่จะดี อาจจะ ส่งงานบ่อยครั้ง หรือว่าอาจจะมีปัญหาที่เคยส่งงานแล้วผิดพลาดก็เลยนำกลับมาแก้ไข แล้วก็คะแนนอาจจะแบบไม่ค่อยขึ้น อาจจะอยู่เท่าเดิม ไม่ว่าจะสอบย่อยสอบใหญ่ก็ตาม แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดี อาจจะทำให้คะแนนสูงขึ้น หรือเกรดเฉลี่ยสูงขึ้น อาจจะมีคนมาช่วยติว อาจจะเพื่อนๆมาช่วยคอยดูแล support เป็นช่วงที่ ทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จดีในช่วงนี้การเรียนค่อนข้างที่จะดี สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้อง หรือว่าอาจจะเรียนหรือศึกษาอยู่ณปัจจุบัน หรือว่าอาจจะเลือกเรียนหรือศึกษาในอนาคต วิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ ศิลปศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ วิทยาการจัดการ การจัดการ การบริหาร การงานอาชีพ งานค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ต้องมีใจรักใจชอบ บางทีอาจจะไม่ได้จบตรงสาขามาก็ได้ แต่ว่าชอบที่จะทำ หรืออยากที่จะทำ งานส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นประเภท ใช้รูปร่างหน้าตาหรือรูปลักษณ์ภายนอก หรืออาจจะใช้คำพูด ใช้ปฏิสัมพันธ์ต่างๆ ที่ดูมีความถนัด หรือว่ามีความชอบแล้วสามารถทำได้เข้ามาในการทำงาน งานอาจจะอยู่เบื้องหลังก็ได้ อาจจะ คอยตามเก็บตามแก้ปัญหา หรืออาจจะคอยวางแผน ในการจัดการงาน อาจจะต้องเป็นงานที่ต้องมีความขยัน แล้วก็ต้องปรึกษาผู้รู้ การงานอาชีพที่เกี่ยวข้อง หรืออาจจะทำอยู่ณปัจจุบัน หรือว่าจะเลือกทำในอนาคต นักวิชาการ พริตตี้ MC VJ DJ นักร้องนักแสดง ดาราศิลปิน อาจจะเป็น บุคคลที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียง หรือ เป็นอะไรที่ผู้คนรู้จักกว้างขวาง หรืออาจจะเป็นนักวางแผน การเงิน เงินรายได้รายรับ ส่วนใหญ่ก็จะได้รับแบบประจำ ก็จะมีบางส่วนที่รับเป็นก้อนเป็นงวดเป็นไตรมาส ค่อนข้างจะเพียงพอกับการใช้จ่าย แต่ก็อาจจะมีเอาไปใช้สอยบ้างในเรื่องของการ ทำงานหรือการปรับปรุงบุคลิกภาพหรือความสวยงามทางร่างกาย หรือในเรื่องอื่นๆที่ค่อนข้างจะมีค่าใช้จ่ายเยอะ แต่บางทีทำมาอาจจะไม่ได้ ดีสักเท่าไหร่หรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย ในส่วนของโชคลาภไม่มีโชคจากการเสี่ยง ไม่มีโชคจากการลงทุน ไม่ควรจะเสี่ยงโชค ไม่ควรจะลงทุน ไม่ควรจะปล่อยกู้ แล้วก็ไม่ควรจะกู้ยืมเงินใครในช่วงนี้ แล้วก็อย่าเป็นคนที่ใจดี ประเภทให้ใครหยิบยืมเงินหรือไปช่วยเหลือ หรือตัดสินปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆด้วยการจบปัญหาคือการจ่ายเงินหรือใช้เงินเป็นตัวตอบโจทย์ หรือตัวแก้ปัญหาเด็ดขาด บางทีอาจจะทำให้ ไม่มีเงินเพียงพอหรือว่าอาจจะไม่มีเงินเก็บเหลือก็ได้ ควรจะวางแผนการเก็บเงินและการใช้จ่ายเงินด้วย สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็อาจจะมีเรื่องความเครียด หรืออาการเหนื่อยล้าเข้ามาบ้าง อาจจะเกิดจาก ทำอะไรแล้ว บางทีอาจจะเป็นความรู้สึกน้อยใจหรือท้อแท้บ้าง จากการที่ไม่มีคนเห็นคุณค่าหรืออาจจะทำไปแล้วคิดว่าเป็นสิ่งที่มันดีมีคุณค่ามากที่สุด แต่คนอื่นอาจจะคิดว่าธรรมดามากๆ เรื่องนี้อาจจะต้องปล่อยวางหรืออาจจะต้อง พยายามอย่าไปเครียดอะไรทำนองนี้มากมาย อาจจะ ไปหาทำอย่างอื่นบ้าง เพื่อเป็นการผ่อนคลายหรือทำในสิ่งที่ คิดว่าจะเป็น สิ่งที่รักหรืออยากจะทำในอนาคตก็ได้ ในส่วนของอุบัติเหตุ เล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทางทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักคนโสด อาจจะพบเจอกันโดยบังเอิญ ก็อาจจะปิ๊งกันหรือว่ารู้สึกชอบขึ้นมาทันที คุณวุฒิวัยวุฒิใกล้เคียงกัน หรืออาจจะดูเป็นวัยเดียวกัน รุ่นเดียวกัน หรือวุฒิภาวะเท่าเทียมกัน ก็ค่อนข้างจะดูเป็นคนมีเหตุผล มีหลักการดูน่าเชื่อถือ หรืออาจจะดูเป็นคนที่ขยัน หรืออาจจะบ้าเรียนบ้างาน แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง ดูเพรียว ดูรูปร่างสันทัด ก็ยังไม่ได้เปิดเผยอะไร ก็คืออาจจะแอบคบกันเงียบๆ หรือดูๆกันไปก่อน หรือว่าอาจจะยังไม่ได้เปิดเผยตัวกับใคร ในส่วนของคนที่ไม่โสด ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เจอความจุกจิก อาจจะ คนหนึ่งขี้บ่น หรืออาจจะเป็นคนหนึ่งคือคิดเล็กคิดน้อย ก็เลยอาจจะมีปัญหากันบ้างเล็กๆน้อยๆ ก็อาจจะ อยากจะอยู่เงียบๆ ไม่ค่อยอยากจะพูดกัน อาจจะอยู่ด้วยกันก็ต่างคนต่างอยู่กันคนละมุม หรือถ้าอยู่ห่างกันก็ อาจจะเป็นอะไรที่ไม่อยากจะเจอกันในช่วงนี้ แต่ก็ยังรักกันดี ปกติดีอยู่ แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของเงิน หากจะต้องใช้เงินกระเป๋าเดียวกัน แล้วเกิดมีคนมาหยิบยืมหรือไปช่วยเหลือใครแล้วทำให้เกิดปัญหาเงินขาดมือ เงินขาดแคลน ควรจะปรึกษากันก่อนที่จะทำเรื่องแบบนี้ จะได้ไม่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน